สวัสดีครับ พบกับผม Spot World กันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวยอดนักสืบแห่งเมืองฟูโตะตอนที่ 1 นั่นเองครับ โอ้โห ใครที่เป็นแฟนคาเมนไรเดอร์นะครับ ก็น่าจะรู้จักกับ คาเมนไรเดอร์ดับเบิลดีนะ เพราะว่าคาเมนไรเดอร์ดับเบิลนี่มันเป็นตัวเปิดศักราชของเฮเซ phase 2นะเฮเซไรเดอร์ phase 2นะครับ ก็เป็น ไรเดอร์ที่อยู่ในขวัญใจของใครหลายๆคนด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ก็คือ ซีรีส์เรื่องนี้นะครับการ์ตูนเรื่องนี้เนี่ยมันอิงมาจากมังงะนะครับที่ ชื่อเดียวกันก็คือยอดนักสืบแห่งเมืองฟูโตะนะครับก็คือมันเป็นเรื่องราวหลังจาก เหตุการณ์ของซีรีส์คาเมนไรเดอร์ดับเบิลซีรีส์หลักนะซึ่งซีรีส์หลักมันจบตรงไหน ก็คือซีรีส์หลักมันจบตรงที่ว่า วาคณะนะครับซึ่งเป็นพี่สาวของฟิลิปนี่แลกชีวิตตัวเองนะครับเพื่อให้ฟิลิปนั้นฟื้นคืนชีพขึ้นมานะเพื่อที่ให้ฟิลิปนั้นได้มาเป็นนักสืบกับโชทาโร่เหมือนเดิมนั่นเองครับนั่นคือตอนจบของคาเมนไรเดอร์ดับเบิลนะส่วนพวกไกอาร์เมมโมรี่อะไรต่างๆนี่ถึงแม้ว่าองค์กรที่ผลิต อย่าง museum นี่ที่เป็นตัวผลิตนี่มันจะ สูญสลายมันจะล่มสลายไปแล้วแต่ว่าไกอาร์เมมโมรี่ในคลังนะมันก็ยังมีอยู่เพียบอยู่ดีนั่นเองครับที่มันผลิตออกมานะ ซึ่งซีรีส์การ์ตูนเรื่องนี้นะครับผมได้ดูตอนที่ถึงจบไปบอกเลยครับมันดำเนินเรื่องตามมังงะเป๊ะๆเลยนะ ก็คือว่า มีพระเอกไปสืบคดีแม่มดและแม่มดน่ะไปเกี่ยวข้องกับองค์กรใหญ่ๆอะไรประมาณนี้นั่นเองครับก็ ซึ่งปัจจุบันมังงะก็มีหลายเล่มนะครับแต่ก็ยังไม่จบนะถ้าที่ผมรู้มาก็คือยังไม่จบนั่นเองครับ นะ ก็ ถ้าเกิดว่าใครได้ดูแล้วนะครับรู้สึกยังไงก็เขียนมาบอกด้วยนะครับส่วนผมรู้สึกว่ามันดำเนินเรื่องได้ตามมังงะเลยนะแบบเหมือนกันเป๊ะๆซึ่งถ้าเกิดอิงตาม มังงะแล้วนะมังงะมันก็จะ ถ้าเกิดวัดตามตรงนะครับมันก็จะไปจบที่เล่ม4พอดีถ้าเกิด มันทำแค่ซีซั่น1ซีซั่นเดียวนะ มังงะก็จะไปไกลถึงแค่เล่ม4นั่นเองครับแต่ถ้าเกิดมันทำต่อไปเรื่อยๆเป็น25ตอนหรือว่าทำไปเรื่อยๆจนกว่ามังงะจะจบอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ส่วนตัวนะครับตอนที่1นี่ก็ยังไม่ได้มีอะไรมากครับก็คือพระเอกมันไปสืบคดี เราก็จะได้เห็นตัวละครในเวอร์ชั่นอนิเมะนะครับตัวละคร ทั้งอะไรวะคุณลุงร้านกาแฟ คนขายข่าวตำรวจไอ้คนขายข่าวนี่โคตรชอบเลย <laughs> เป็นตัวแบบไอ้ที่พระเอกมันช่วยเหลือพระเอกบ่อยๆนะโคตรชอบเลยนะ แล้วก็ยังมีกังหันลมฟูโตะที่โผล่มาเล็กๆน้อยๆนะครับซึ่งพระเอก ก็ถือว่าด้านอนิเมะก็ถือว่าทำออกมาได้ดีพอสมควรเลยนะครับ แล้วตอนหน้ามันจะแปลงร่างแล้วตอนหน้าจะแปลงร่างแล้วอยากจะรู้ว่าไอตอนแปลงร่างนี่มันจะทำอนิเมะออกมาเป็นยังไงนะครับสำหรับยอดนักสืบแห่งเมืองฟูโตะนะก็ถือว่าเป็นอนิเมะใช้ได้ครับใช้ได้อยากติดตามต่อนะ ใครที่ดูแล้วก็ให้ดูแล้วก็ไปซื้อมังงะมาอ่านด้วยนะครับของทาง Dex นะผมจำไม่ผิดนะแนะนำนะครับ อ่ะ เห็นว่ามันมี ในมังงะนี่มันจะมีร่างใหม่ด้วยนะครับที่ ไม่ได้อยู่ในซีรีส์นะร่างคาเมนไรเดอร์ดับเบิลที่ไม่ได้ปรากฏมาในซีรีส์ก็จะมีมาด้วยนะครับถ้าผมไม่ผิดน่าจะเป็น แฟงลูน่าหรือเปล่าวะ แฟงฮีทหรือแฟงลูน่าเนี่ยสักอย่างหนึ่งถ้าผมจำไม่ผิดนะ แต่มันไม่ได้ปรากฏมาในซีรีส์นะครับเพราะว่าในซีรีส์มันจะมีแค่แฟงโจ๊กเกอร์ใช่ไหม อยากจะว่าอะไรขนาดซีรีส์ยังมันจะมียังมีแค่ไซโคนโจ๊กเกอร์ Extreme อยู่เลยนะครับซึ่งถ้าเกิดวัดตามความเป็นจริงถ้าเกิดอิงตามซีรีส์นะอิงตามความเป็นจริงไม่ใช่อิงตามของเล่นนะ ก็คือว่ามันสามารถทำ ไซโคนฮีทเมทัล Extreme ได้ด้วยนะถ้าเกิดว่าอิงตามทฤษฎีนะครับ นะแต่ว่าของเล่นมันเสือกทำมาเป็นแบบมันไม่ใช่ทำแบบนั้นไม่ได้ด้วยนะครับอ่ะไม่เป็นไร ก็ ถือว่าใครเป็นแฟนคาเมนไรเดอร์ก็แนะนำให้ดูครับ ไม่เสียหลายแน่นอนครับทำออกมาได้ดีนะ อ่ะสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ